สวัสดีค่ะเจี๊ยบโจอี้ ชาแนล จ้ะเดี๋ยวมื้อนี้ วันที่10ธันวา นะคะ2565มื้อนี้เป็นวันเกิดของน้องโจอี้นะคะเดี๋ยวสิพาโจอี้ไป ใส่บาตรนะคะไปใส่บาตรตอนเช้าวันเกิดนะคะ เดี๋ยวเฮาสิไปใส่บาตรไปล่อใส่บาตรมื้อนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องลูก สวัสดีครับวันนี้วันเกิด Happy birthday to you <laughs> ลาสิไปใส่บาตรเด้อวันนี้เด้อ ไปใส่บาตรไปเดี๋ยวเราไปใส่บาตรกัน
เกิดมาที่
วันเกิดครับ
สาธุ
เอามากับเขาใส่ลูก
จริง คนนางคน
ว่าจับเขาก่อนจะเป็นจับนม จ่านี่ได้
เรื่องพวกนี้ไม่เบิ่งแบบ
วันเกิดครับ
นี่ละเลี้ยงอันนี้แหละ
ไม่ไปใส่บาตร เออทุกวันสองแล้ว เออเด้อเด้อนี่ก็ได้ไปเที่ยว
<laughs>